안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะซึ่งเป็นอีเวนท์จี้เสริมนะครับผมอีเวนท์เดิมเนี่ยอีเวนต์น้องโครยังคงอยู่นะครับผมทั้ง2อีเวนต์นี้จะหมดพร้อมกันในวันที่6เนาะดังนั้นเรามีเวลาหาต่ออีก 2 วันนะครับผมทั้งจี้ทั้งตัวละครเลยเนาะส่วนอีเวนต์จี้นะครับผมมีจี้ใหม่เพิ่มเข้ามาอีก1จี้นะครับผมซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่า สกายแลนด์ไดเมนชั่น นะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทอยลูกเต๋านะครับผมมีสิทธิ์เลือกทอยเดินหน้าถอยหลังเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่า 80% ติดนะครับผมเลือกเดินหน้าถอยหลัง เราก็จะสามารถเลือกไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมในระยะที่ทอยได้แล้วก็ไปลงตรงนั้นเลยเนาะแล้วก็ความสามารถ Dimension นะครับผมปกติเลยเมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส 50% ที่เราจะวาร์ปไปยังพื้นที่พิเศษหรือว่าพื้นที่มุมใด ๆ ก็ได้นะครับผมซึ่งรูปแบบของจี้นั้นสวยมากเลยนะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบ ดูลึกลับอะดูแบบสีดำๆมืดๆเงี้ยแล้วก็หายวับไปกับตาเงี้ยเจ๋งเนาะเจ๋งส่วนความสามารถนั้น ก็เฉยๆนะครับผมซึ่งเราสามารถนะครับผมหาได้จากการที่เรานั้นเนาะจะต้องสะสมนะครับผม GA ที่เป็นสีเขียวๆสายฟ้านะครับผมให้ครบ4ชิ้นแล้วเอามาแลกเป็น GS แบบสุ่มนะครับผม 1-5 ชิ้นเนาะถ้าเกิดว่าเราสะสม GS ครบ 25 ชิ้นนะครับผมก็รับไปเลยนะครับผม G ใหม่หรือสิ่งอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น off นะครับผมที่เขา fix เป็น 60% นะครับผมป้องกันการเชิญของศัตรูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเชิญแบบดึงหรือว่าการเชิญแบบบัตรเชิญปาร์ตี้เนาะก็สามารถป้องกันได้ หรือว่าจะเป็นนะครับผมแกนแม่เหล็กต้องสาบกุหลาบต้องสาบนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทำการตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส 90% เนาะที่จะดึงแม่เหล็กนะครับผมศัตรูภายในแถว แล้วก็ ติดมะนาวเน่านะครับผม2 turn เนาะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือการติด debuff กุหลาบต้องสาบของไกอานะครับผม 75% เมื่อลงเมืองของเรานะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมเป็นหมวกไทเทเนียมปลดปล่อยนะครับผมความสามารถก็ควบคุมลูกเต๋านะครับผม 55% บวกอีก 15% เมื่อกดคู่คีย์นะครับผมมีความสามารถในการป้องกันการโจมตีนะครับผมป้องกันการดักจับเนาะ 95% ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเมื่อศัตรูตกไปยังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส 80% เนาะที่จะสลายจำนวนไอเทมจำกัดให้เหลือ0นะครับผมทุกๆอย่างนี้หาเท่ากันหมดเลยนะครับผมก็คือ 25S เนาะ ถ้าเกิดว่าใครมีของดองที่เปิดจากลูกบาศก์มาเยอะมากนะครับผมก็ลองเปิดดูก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าได้เกินครึ่งแล้วนะครับผมได้เกิน 21 20 เอ้ยไม่ใช่ 20 สิ 11 12 13 อันเนี้ยก็ทำเพชรต่อก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากเก็บเพชรไว้หาน้องโคร ก็ดีเลยนะครับผมเพราะว่าน้องโครนั้นน่าจะมีภาษีเยอะกว่าเนาะเพราะว่าได้จี้ประจำตัวของน้องฟรีๆมาตั้ง1จี้เนี่ย ดังนั้นเราหันมาทำน้องโคกันเถอะนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศ เกาหลีนะครับผมไปละจุ๊จุ๊